หน่อยๆเนาะจ้ะเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนน่ะฝนตกทั้งคืนเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่นาเฮามีน้ำมีหยังนะคะ สิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบช่องเชน Homdin Channel เนาะค่ะเนาะค่ะกับปะตันคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็ เดินทางมาส่อมเขาหน้าปลาเนาะค่ะเนาะ ในระหว่างทางเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนน่ะฝนตกเบิดคืนเนาะค่ะเนาะ ในระหว่างทางก็มาเจอนกปากห่างเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เมื่อคืนฝนตกแล้วมีน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำก็มีในงานไห้งานนาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนกปากห่างเพิ่นจะมาแต่ไซเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นมาหากินบักหอยเนาะค่ะเนาะอาจจะ เหมือนมืดแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะตอนเสาร์เนาะค่ะของเฮาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ หลังจากฝนตกแล้วบรรยากาศก็ดีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะท้องฟ้าก็ นี่ค่ะ สดใสแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังจะสิเริ่มมีแดดเนาะค่ะนี่ค่ะ นกปากห่างเพิ่นก็มาหากินบักหอยเต็มทงเนาะค่ะเนาะเป็นพันๆโตเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นก็หูดีเนาะค่ะเนาะว่ามีฝนตก นี่ค่ะมาหากินหอยเนาะค่ะเนาะ หลายแห้งเนาะค่ะนกปากห่างนี่ค่ะน้ำก็เริ่มสิเต็มร่องใน ถนนแล้วเนาะค่ะเนาะมันมีคลองข้างๆ ทางเนาะค่ะเนาะกะ บางส่วนก็เต็มร่องแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะดีเนาะค่ะเนาะมีฝนลงมาให้เฮา ค่ะนึกว่าแต่สิบ่มีน้ำเนาะค่ะ มาเบิ่งยามเช้าแล้วมีน้ำในงานไห้งานนาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เริ่มสิมีน้ำมีหยังกันแล้วสิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังกันเนาะค่ะเนาะสิได้ทันเวลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวน้ำหลายกะ ยากอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หากินหอยกินหยังในงานนาเนาะค่ะเนาะหอยก็สิเริ่ม ออกหากัดเขาเขาแล้วเนาะค่ะ หากินเขากินน้ำเขาหอยนี่ค่ะหอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะอันตรายแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นได้กินเขาแล้วก็เบิดเกี่ยงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะต่อกับบ่เหลือ ได้ปรุงให้เฮา เป็นเขาเป็นน้ำเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะหลายแห้งเนาะค่ะเนาะหอย นกปากห่างก็ดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาหากินหอยให้เฮา นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็เริ่มเต็มร่องเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะต่อไปก็สิมีน้ำแซ่เขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เต็มงานไหงานนาแล้วนะคะเนาะนี่คือกลางทงเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่า อยู่ทางเนินๆเนี่ยทางสูงๆบ่ฮู้ว่าสิมีน้ำแบบนี้บ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เริ่มมีน้ำเต็มละค่ะนี่ก็สิมีน้ำเขา หน้าค่ะ ตอน หล่องยังวางอยู่กะน้ำก็สิลงหล่องก่อนให้เต็มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เต็มหล่องแล้วก็สิมีน้ำแซ่เขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ บรรยากาศเสาๆของเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ หลังจากฝนตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตกทั้งคืนเลยเนาะค่ะเนาะตกคอยตกแห้งเนาะค่ะเนาะตกเบิดคืนพึ่งมา หยุดตอน เสาร์นี้เนาะค่ะเนาะค่ะนกปากห่างขึ้นมา หากินเขา ขออภัยค่ะขออภัยค่ะมาหากินบักหอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็เขาหน่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กะน้ำแซ่จังสี่กะ กับบักหอยกะ สิกินเขากินน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้ามีนกปากห่างกะค่ะกะสิปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขาในทงกำลังเขียวขจีไปหมดเนาะค่ะเนาะฝนก็ตกมาหลายมือแล้วเนาะค่ะมาตกมาหลายเล็กๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนเนาะเพิ่นตกทั้งคืนเนาะค่ะเนาะค่ะ เฮ็ดให้หน้าเฮามีน้ำมีหยังนะคะ สิได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะเฮากลับมาหอนหน้าเฮาแล้วนะคะเนาะที่เฮา ซ้ำเขาไว้หรือว่า ซ่อมเขาไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาที่มาซ่อมไว้กะ ตอนที่เฮาซ่อมกะ ค่ะ กะเหี่ยวเนาะค่ะเนาะหลอดลมหลอดใต้มาเนาะค่ะเนาะว่าแต่สิใต้เบิดเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็เสี่ยงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นได้น้ำได้หยังเพิ่นกะ รู้สึกฟื้นขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ น้ำก็มีแน่หน้าแหละเล็กๆหน่อยๆนี่ค่ะก็ยังดีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็รู้สึกก็ มีหวังมันเถอะเนาะรู้สึกมีหวังว่า ค่ะมีน้ำมีหยังแล้วเขาสิได้ เห็นยังได้ต่อไปเนาะค่ะเนาะกับเขากับน้ำเฮานี่นะค่ะนี่ค่ะ หน้าเฮากะ เขาก็งอกบ่ค่อยดีต้องซ่อมแซมอีกหลายเนาะค่ะบ่ว่าหน้าปลาหรือว่าหน้าห้วยหรือว่าหน้าสวนเผาเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้หน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นบ่ต้องซ่อมแซมอีหยังเลยเพิ่นหว่านออกมาแล้ว ก็ ดีเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะกะหน้าเฮาก็หว่านถึกแรงพอดีเนาะจ้ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ แนมใกล้ๆก็ดูแบบมีเขามีหนามค่ะแต่ไปอยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะก็มีเตะสีว่างหลายเนาะค่ะนี่ต้องซ่อมอีกหลาย นะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าปลาค่ะ ของเฮานี่ค่ะ นี่แล้วกะบาตันก็สิล่องเขาไปลงในป่าก่อนว่ามีเห็ดให้เฮาได้เก็บบ่จะสิออกมาซ่อมแซมเขาเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ฝนตกมาแล้วก็สมซ้ำไปเมื่อค่ะ รู้สึกดีเนาะจ้ะเนาะค่ะ เสามากอะ บรรยากาศดีเนาะค่ะนี่ค่ะ คนมาเก็บเห็ดมื้อนี้กะ ส่งสิมีหลายอยู่นะคะเนาะเห็นรถจอดอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝนตกมันก็อยากเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพื่อมีเห็ดออกก็มาพากันมาเลาะกันเนาะค่ะเนาะค่ะมีรถอยู่หลายคันเลยเนาะค่ะเนาะก่อนเข้าป่า นี่จ้ะบรรยากาศเสาๆของเฮาเนาะค่ะ ค่ะแล้วเฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป่าแบบที่เขาป่าเบิ่งก่อนว่ามีเห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะจะสิมาส่อมเขาค่ะ ก่อนจบคลิปนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าให้ช่องของเฮาค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า